สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอิร์ธ earthpynn อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเอิร์ธจะมาทำคลิป haul วิดีโอค่ะ เปิดถุงที่เอิร์ธเนี่ยไปช้อปปิ้งเกาหลีมา มีของที่ฝากซื้อด้วย ก็จะเอามาเปิดให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าเพื่อนๆฝากซื้ออะไรกันมาบ้าง เพราะว่าบางชิ้นเนี่ยเอิร์ธอะไม่ได้ซื้อไงแล้วก็เผื่อทุกคนนะคะ ก็จะได้ดูเป็น guideline ว่าไปเกาหลีจะได้ช็อปแบบนี้ โอเคปะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะไปถึงเครื่องสำอางนะคะ คือจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยสาวกมินเนี่ยนอย่างเอิร์ธเนี่ยบ้าคลั่งแล้วก็แทบจะละลายกองละลายตายไปกับ ของทุกอย่างของเขาเลยค่ะ เพราะว่ามินเนี่ยนในเกาหลีเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะคะ แต่สิ่งที่เอิร์ธซื้อมาก็จะมีอันนี้เลย นี่เป็นทิชชู่เปียกลายมินเนี่ยนซึ่งใหญ่มากอะแต่เอิร์ธก็ซื้อมามันซื้อ1แถม1ด้วยทิชชู่เปียกธรรมดาเลยแต่มันเป็นลายมินเนี่ยนแล้วมันโคตร cute อะแล้วก็มีไซส์เล็กด้วย นี่ค่ะไซส์เล็ก เอิร์ธจำราคาไม่ได้อันนี้รู้สึกจะแบบ1,000 2,000ประมาณ30หรือ60 บาทจะไม่ได้ว่ามัน1,000หรือ2,000ไง1,000มันคือ30 บาท ความมินเนี่ยนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พลาดไม่ได้เวลาไปเกาหลีนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ นมมินเนี่ยนที่เกาหลีค่ะทุกคน คือถ้าเกิดใครเคยดูคลิปเอิร์ธจะมีที่เป็น คอลเลกชันธรรมดากับคอลเลกชันปีใหม่ และเนี่ยหนังตอนนี้คือมินเนี่ยนนางแบบเป็นนักโทษใช่ปะช่วงนี้เลยเป็นลายนักโทษนะคะเอิร์ธซื้อมา 2 อันก็คือเป็น banana milk กับอันนี้เป็น strawberry milk นะคะเจลลี่นะคะเจลลี่ banana มินเนี่ยนอันนี้หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเลยนะคะ แอบจำราคาไม่ได้แต่จำได้ว่าไม่แพงก็จะ30-40 บาทอะไรประมาณนี้ คือมาม่ามินเนี่ยนทุกคนแชร์กันเออหาไม่เจออะก็เลยไม่ได้ซื้อมาแต่เออก็แอบซื้อขนมมานะคะ chili corn snack อะนี่นะคะเป็น honey butter almond นะคะ เป็นอัลมอนด์ของ LINE ค่ะ LINE Friends นะคะ นี่ซื้อที่ LINE Shop รู้สึกว่ามันจะเซลล์เหลือประมาณแบบ 30-40 บาท แล้วก็ความจริงยังมีขนมอีกเยอะมากนะที่เออซื้อแล้วก็กินที่เกาหลี แล้วก็เอากลับมาพวกกิมจงกิมจินะคะ อยู่แช่ตู้เย็นอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเอิร์ธลองกินแล้วเนี่ยเอิร์ธจะรวบรวมแล้วก็ทำมาให้ทุกคนดูกันว่า ขนมเกาหลีหรืออาหารเกาหลีที่เอิร์ธไปลองกินเนี่ยมันเป็นยังไง รสอร่อยไหมหรือว่าไม่อร่อยอย่าแหลกนะคะ เดี๋ยวรอดูติดตามได้ใน Twitter ของเอิร์ธนะคะ หรือว่าในแฟนเพจของ earthpynn นะจ๊ะ ของกินหมดแล้วเนาะมาที่ความมุ้งมิ้งดีกว่า Dino Brow Gel Pen ค่ะ เป็นปากกาของบราวน่ารักมาก 3,500 วอนประมาณแท่งละ100 cute โคตรนะคะ ซึ่งเสร็จแล้วเขาแถมพัดด้วย พัดบราวไดโน น่ารักมากนะคะ แล้วก็ไปเข้าอันนี้ค่ะไดโซไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกับไดโซประเทศไทยหรือเปล่า แต่มันจะเป็นร้านเขียนสีแดงๆ แล้วเขียนว่าไดโซ DAISO เหมือนไดโซบ้านเราเนี่ยแหละ แล้วไปเจอกับอันนี้มา นี่เป็นแบบธงแขวนลายฟลามิงโก้นะคะ ซึ่งแบบ cute โคตรอะแล้วราคาแค่1,000 วอน 30 บาท โอเคมาต่อที่เครื่องสำอางนะคะสำหรับเครื่องสำอางเนี่ยเอิร์ธบอกเลยว่าเสียตังค์กันตั้งแต่ King Power ค่ะ คือเอิร์ธมีบัตร King Power แล้วก็ช่วงเดือนเกิดอีก เพราะฉะนั้นการลดทุกอย่างมันจะ double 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 นะคะ นอกจากเอิร์ธจะขนมะม่วงกลับมาอย่างบ้าคลั่งแล้วนะคะ อันนี้เอิร์ธก็ซื้อมาเหมือนกันนะคะ กับ Biotherm Lab Plankton นะคะ King Power ขายที่ 2,125 บาท แต่ว่าที่สนุกที่แบบว่าแบบ เสียดูดตังกระจุยกระจายเลยนะคะ ก็คือเครื่องสำอางที่เกาหลีค่ะ แต่ว่าเอิร์ธขอไม่เรียงแบรนด์แล้วกันเนาะ เพราะว่าเอิร์ธแบบว่า unpack กระจุยกระจายหมดแล้วนะคะ อย่างแรกเลยค่ะที่เอิร์ธพุ่งตรงไปซื้อเลยก็คือนี่ค่ะ Etude Oh My Eyeliner ค่ะ Cleansing Apple ของเขานะคะ ที่เป็น Eye and Lip ตัวนี้เนี่ยใน thai ขายอยู่ประมาณ 240 หรือ 260นี่แหละจำไม่ได้ ที่นู่นขายอยู่ที่ 190 บาทค่ะ แล้วก็ไปบังเอิญเจอกับนี่เลย ตัวนี้นะคะเป็น cleansing apple สูตรเดียวกันกับเจ้าตัวนี้นะคะ แต่เขาเป็น cleansing gel ค่ะ แล้วก็มี Innisfree อย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ Perfect Fresh Foot Spray ค่ะ คือมันสเปรย์ฉีดเท้ากลิ่นแบบ mint mint lemon lemon อะซึ่งเออว่ามันหอมดีแบบเวลาหน้าฝนอย่างเงี้ยเนาะคุณผู้ชายทั้งพ่อทั้งแฟนที่แบบ มีความแบบต้องใส่เท้าผ้าใบอะไรเงี้ยอ่ะก็ซื้อติดมาให้นะคะ Innisfree Capsule นะคะ เป็นมาสก์อันนี้เป็น Green Tea ค่ะ Banila Co ค่ะ Clean It Zero ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น balm ค่ะ เป็น balm แบบล้างเครื่องสำอางต่างๆ ซึ่งมันล้างได้แบบโคตรดีดีแบบดีมากๆอ่ะ แบบออกแบบออกยับอะต่อไปนะคะเป็นแบรนด์ของ Clio Professional นะคะ ซึ่งตอนก่อนเขาเคยเข้าอยู่ใน thai ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยเขาแบบยังมีอยู่ใน thai หรือเปล่านะ Club Clio นะ ซึ่งเอิร์ธก็ได้มาทั้งหมด 2-3 อย่างเหมือนกันก็คือนี่นะคะ อันแรกเลยจะเป็น cushion ของเขา คือตัวนี้มันเป็น cushion Long Wearing Cushion ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นรุ่น Q Cover อะคือเอิร์ธอะเคยใช้รองพื้น Q Cover แล้วแบบมันดีมาก มันปกปิด มันดีมากทั้งรองพื้นทั้งแป้งนะ แล้วอันนี้เป็น cushion เป็นลาย Limited Edition นะคะ เอิร์ธก็ซื้อมานี่เอิร์ธใช้สีเข้มสุดของเขาเลยนะ คือไปเกาหลีนี่แบบไม่ต้องดูสีเลยไปถึงบอกเขาเข้มสุดค่ะ <laughs> หนึ่งอันก็ได้มาเลยนะคะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ cushion เอิร์ธลองใช้ที่เกาหลีไป เฮ้ยมันดีมัน cover จริงๆแต่ถามว่าหลุดไหมมีหลุดนะ แต่ว่าเดี๋ยวเอิร์ธจะขอมาใช้ที่ thai อีกทีนึงแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นยังไง เพราะสุดท้ายแล้วเราต้องใช้กับอากาศ thai เยอะๆเนาะ นี่แล้วก็ซื้ออันนี้นะคะ ซื้อตลับ cushion แถม refill มาด้วย อันนี้ราคาน่าจะประมาณ 500-600 บาทนะถ้าเอิร์ธจะไม่ผิด แล้วก็ตามมาด้วยอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นที่เขียนคิ้วเป็นชิ้น tattoo นะคะ คิ้ว cover เหมือนกันเป็นคอลเลคชันเดียวกันเลย ความเก๋ของนางคือซื้อคิ้วแถมสเปรย์ fix ฉีดหน้ามาแล้วความคิ้วของนางคือ it's amazing มาก มันเป็นหัวอย่างเงี้ยหัวแบบปากกา marker อะแล้วเขาก็บอกว่าให้เราวาดคิ้วไปได้เลย แล้วเราก็ใช้อีกฝั่งหนึ่ง ที่เป็น มาสคาร่าปัดไป ก็ไม่เคยลองใช้ดูมันเป็นนวัตกรรมใหม่ ก็เลยแบบซื้อมานะคะ เดี๋ยวลองแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นยังไง อันนี้ขอโทษจำราคาไม่ได้จริงๆ แล้วก็มาอีกแบรนด์หนึ่งค่ะ แบรนด์นี้เนี่ยแบบพี่ที่รู้จักกันที่เขามาเกาหลีบ่อยๆเขาบอกว่าแบบมาเกาหลีห้ามพลาดแบรนด์นี้เด็ดขาดเลยนะคะ กับจังซัมมุนนะคะ คือไม่แน่ใจอ่านถูกป่ะจังซัมมุนเนี่ยเป็น makeup artist ของเกาหลีที่แบบดังมากแต่งหน้าดาราเลยคือ ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนคุณแม่ป้อมวินิตของเราที่แบบมีแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเอง ซึ่งเครื่องสำอางของเขาอ่ะดีมากๆเอิร์ธก็เลยลองซื้อมาค่ะ มีเป็นอันนี้เป็นมาสค่ะ เป็นมาสน้ำนม Essential Mask ช่วยเรื่องของ whitening แล้วก็ wrinkle ต่างๆนะคะ แผ่นหนึ่งมี3อันตกแผ่นละ100กว่าบาทอ่ะ ก็ยังไม่ได้ลองแต่เขาบอกว่าใช้แล้วตื่นมาหน้าคือแบบนุ่มเลยแบบนุ่มเลยก็เดี๋ยวคืนนี้ลองเลยเดี๋ยวบอกก็เป็นยังไงเนาะแล้วก็ได้เป็นตัวนี้นะคะ Essential Star Conceal Foundation ค่ะ คือเป็น Foundation รองพื้นแบบครีม ที่มันจะมาเป็นตลับแบบนี้แล้วก็ เปิดออกมาคือเก๋มากคือตรงเนี้ยเป็น Foundation ที่เรากดกดกดออกมามันก็จะโผล่ขึ้นมาใช่ไหมแล้วฝั่งเนี้ยเป็นคอนซีลเลอร์สีเดียวกันค่ะ แล้วเวลาที่เราใช้เนี่ยเราก็กดอันนี้ขึ้นมาแล้วมาผสมกับคอนซีลเลอร์ตรงเนี้ยแล้วก็ทาหน้า คือถ้ารองพื้นถ้าสมมติทาจุดอื่นก็ทาตรงนี้รองพื้นอย่างเดียว แต่ถ้าจุดไหนที่อยากจะ cover ก็ใช้คอนซีลเลอร์ผสมกับรองพื้นทา ซึ่งตอนเออใช้ที่เกาหลีอ่ะมันดีมากมันเนียนมันปกปิดมันโอเคมากแต่ข้อเสียคือมันค่อนข้างที่จะเงาเงาเยิ้มๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าว่าถ้าเกิดใช้ที่ thai แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วก็เมื่อซื้อของของนางนะคะ เราก็จะได้กระจกแถมมาค่ะ คิวเวอร์ขอกลับมาที่อีตูดี้นิดนึงนะคะ ซื้อนี้มาค่ะลิปที่เป็นไอติม คือจะบอกว่าไปถึงที่นู่นมันก็หมดหลายสาขามาก ได้มาแค่สีเดียวที่พอจะทาได้นะคะ ก็คือสีนี้ Any Cushion Cream Filter ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นแบบครีม กึ่งกึ่ง cushion เขาบอกว่าใช้แล้วแบบฉ่ำมาก ซึ่งฉ่ำมากจริง ลองใช้ที่เกาหลีแล้วเหมือนกันมีความฉ่ำแบบฉ่ำเวอร์ลืมให้ดูนะคะเมื่อกี้นี้นะคะจำซังมุนนะคะ เขาเมื่อซื้อเยอะ เขาก็แถมกระเป๋ามาให้ด้วย เป็นกระเป๋าของเขาที่มีความ cute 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 อ๋อเมื่อกี้นี้นะคะ ใส่เลยบานิลาโคนะคะ ซื้อของแถมอันนี้ด้วยจำซาโมนอีกอันนึงนะคะนี้ได้แถมมานะคะ ก็คือ High Tint Eye Color Pencil นะคะ เป็น Eye Shadow Eyeliner ที่สีเหมือนลิปได้เลยอ่ะ ดูดิ คือถ้าไปนะ ให้ไปเลยนะคะ shop เขาอยู่ที่กาโดสุกิวค่ะ ต้องไปเครื่องสำอางเขาดีหลายอย่างมากๆนะจ๊ะ กลับมาที่ Clio นะคะ Clio Professional Earth ได้ลิปสติกค่ะ เป็นลิป matte ของเขาชื่อ Mass Matte สวยเวอร์สวยมากได้มา2อัน สวยมากจีจี ดูแล้วคือเนื้อดีมากเนื้อแบบ matte แบบ matte ดีมากนะคะอันนี้เป็นสีเบอร์6นะคะ Toasty Peach Toasty Peach นะคะแล้วก็อันนี้เป็นสี1 Berry Boost ดู สวยและเนื้อดีมากมีความ matte ดีมากเดี๋ยวเอิร์ธจะทำ review แบบเต็มๆให้ดูกัน 3CE นะคะ 3CE เอิร์ธซื้อเป็นครีม blush มาสี Coral Coral นะคะอันนี้เป็น Bright Beam Stick นะคะคือเป็นตัวทำหน้าฉ่ำมันจะเป็น stick แบบนี้แล้วพอเราทาปุ๊บอะหน้าเราจะฉ่ำมีความเงาสำหรับความหน้าวาวมาสคาร่าคิ้วของ Etude นะคะซื้อมาอีกอันหนึ่งเบอร์1มีที่เขียนคิ้ว Etude ค่ะที่ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะถูกมาก อันละแบบ80 บาทวะ เล็บของ Dashing Diva นะคะ คือ Dashing Diva ที่นู่นอ่ะเขาทำเป็นแบบ co กับแบรนด์เครื่องสำอางต่างๆอันนี้ Etude แล้วก็นี่ก็ Innisfree ก็โคตร cute มากๆนะคะขายราคา300 บาทมาสไข่มุกนะคะของ Etude ได้มา2แผ่น Innisfree ตัวนี้เก๋มากแกตัวนี้นะคะเป็น mask pack นะคะที่เราจะต้องผสมเองมันจะเป็นอันนี้เป็นมาร์กเนื้อครีมอันนี้จะเป็นมาร์กเนื้อโคลนที่เป็น base แล้วเราอ่ะก็ต้องเลือกท็อปปิ้งใส่เข้าไปเองซึ่งท็อปปิ้งมีเยอะมากซื้อมา2อันนะคะท็อปปิ้งแบบนี้อันนี้คือรสส้มมาที่ Banila Co อีกอันนึงนะคะเป็น มาสคาร่าคิ้วค่ะเอิร์ธเคยใช้ตอนที่ไปเรียนแต่งหน้าที่ไทนี่นะคือแบบโคตรดีดีมากแล้วเอิร์ธไปหามาหลายสาขามากเอิร์ธมาเจออันสุดท้ายที่อีฮาวาค่ะก็ใช้สี Dark Brown นะคะเป็นสีสุดท้ายที่มีในร้านอ่ะเอิร์ธต้องไปเอาสีแบบอีกสีหนึ่งที่มันอีกเฉดหนึ่งที่มันไม่ใช่เราเป็น Ash Brown แต่ว่ามันใกล้เคียงที่สุดมาเพราะว่ามันซื้อ1แถม1แล้วเอิร์ธใช้สี Dark Brown แต่เหลืออันสุดท้ายในร้านนะเอิร์ธต้องซื้อสีนี้มาซึ่งแบบ <gasps> นะ Peripera นะคะรุ่น Power Puff Girl นะคะ Ink Velvet คือความจริงเอิร์ธอยากได้อีกสีหนึ่งอะแต่สี มันหมดแล้วแล้วก็ขี้เกียจจะหาแล้วนะก็ได้สีนี้มาเป็นสี6อ๋อเดี๋ยวนะมี Innisfree อีกอันนึงนี่นะคะเป็น Apple Seed อีกแล้วคืออย่างที่บอกว่าใช้ Apple Seed ตัวที่เป็น Eye and Lip แล้วมันดีมากก็เลยมโนว่าตัวอื่นมันจะต้องดีด้วยแน่ๆเลยนะก็เลยแบบอ่ะไปซื้อมาตัวนี้นะคะเป็นเจล remover ค่ะคือเป็น remover เฉพาะจุดเราก็ใช้เจลเนี้ยบีบเขาปล่อยแล้วก็นวดนวดแล้วก็เอาสำลีเช็ดออกมันก็จะสามารถล้างพวกจุดพวกนี้ออกได้ง่ายล้างซอกซอนออกไปได้ดีเราเลยนะคะก็ได้ไปเดินพวกร้าน drugstore ของเขาแล้วก็ไปเจอกับแบรนด์นี้มาชื่อ 16 Brand ค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นแบรนด์ของอะไรเอิร์ธไม่เคยเห็นมาก่อนเป็น lip cushion เอิร์ธลองให้ดูนี่นะคะมันจะเป็นลิปแบบ lip cushion แบบเบาๆแบบนี้แล้วก็เอิร์ธก็ไปเจอ item ในไดโซะค่ะก็คืออันนี้เลยเป็นที่ทาปิดแผล ของไดโซซึ่งตอนนี้เอิร์ธมีแผลเต็มตัวที่ไม่รู้มาจากไหนนะคะเดี๋ยวจะทาเลยก็คือมันจะเป็นเหมือน อย่างเงี้ยเป็นน้ำใช่ไหม แล้วเราก็เอามาทาเคลือบแผลไว้ Hair Tesoro ไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็น Hair Pack คือเอิร์ธซื้อมาเพราะว่า มันมีความเหมือนอันนี้มากเลย CP1 อะ CP1 ที่เอิร์ธใช้แล้วเอิร์ธรู้สึกว่ามันดีอันนี้ดูมีความแบบ cute ๆแล้วราคา 1,500 วอนก็ประมาณแบบ 30-40 บาทเอิร์ธก็ลองซื้อมาดูนะคะ hand cream ที่มีความ cute มากๆเลยนะคะของเกาหลีอันนี้แบบ30 บาทเองอะในร้านไดโซนะคะซึ่งมันหอมเวอร์มากแล้วมันดีมากนะคะนี่กลิ่นพีชแบบหอมมากกลิ่นทุกกลิ่นแบบหอมสุดๆจริงๆแล้วก็มีความลายหมีอะมีความแบบน่ารักอะน่ารัก cute ๆอะค่ะไปพบเจอนะคะกับร้านที่ชื่อว่าร้าน Art Box ค่ะเป็นร้านเหมือนขายพวก อุปกรณ์เครื่องเขียนแล้วก็มีพวก เครื่องสำอางต่างๆอารมณ์ร้านลอฟของ thai ที่สยามดิสเนาะซึ่งก็ไปได้มาทั้งหมด3สิ่งนะคะเป็นมาร์คที่ cute มากอีกแล้วนะคะเป็นแบบ Honey Bubble Pack นะคะส่วนอันนี้เป็น Strawberry Pack นะคะเป็น Strawberry Yogurt ทั้งคู่เลยซึ่งราคาถูกมากประมาณแบบ 2-3 พันวอนประมาณแบบ60หรือไม่เกิน90 บาทก็มีอันนี้นะคะเป็น Mellow Cotton Candy Mask นะคะเป็นมาร์คน่าจะเอามาผสมคือดูจากรูปแล้วต้องผสมแต่เดี๋ยวขอหาวิธีใช้เพื่อความชัวร์อีกทีหนึ่งซึ่งเดาว่ามันน่าจะกลิ่นเหมือน Cotton Candy หรือว่า มีความแบบ ฟูเหมือน Cotton Candy อะราคาแบบไม่เกิน90 บาทเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไปเกาหลีแล้วหลายคนบอกว่าพลาดไม่ได้นะคะมีคนแบบบอกมาใน Twitter ด้วยว่าให้ review นั่นก็คือการซื้อ Contact Lens นั่นเองซึ่งเอิร์ธก็ได้ซื้อมานะคะหลายคู่มากเริ่มที่ตัวแรกนะคะอันนี้รู้สึกจะเป็นของ Olen ค่ะ Olen รุ่น Ice Go นะคะอันนี้มาเป็นกล่องเป็นรายเดือนนะของ Olen อันนี้ไม่ได้รถไฟใต้ดินเป็นแบบสีแบบเทาๆน้ำตาลเทาๆดูสายฝอเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะแบบ 14.0 อ่ะอันนี้เอิร์ธแกะใส่ ไปแล้วที่เกาหลีหนึ่งข้างเพื่อดูว่าเป็นยังไงเนาะแต่เอิร์ธเก็บกล่องไว้เดี๋ยว review ชัดๆกันอีกทีนึงแล้วก็เอิร์ธไปเดินวัตสันที่ อีฮวาค่ะแล้วก็ไปเจอ ร้านขายคอนแทคเลนส์ซึ่งเขามีเยอะมากมีเยอะกว่าร้านแรกที่เอิร์ธซื้อมีทั้งโอเลนมีหลายๆอย่างซึ่งแบบดีมากแล้วคุณลุงใจดีมากเอิร์ธก็เลยซื้อมาอย่างบ้าคลั่งนะคะอันนี้เป็นอ๋อลืมบอกไปเมื่อกี้นี้โอเลนมัน10,000 วอนนะคะ300 บาทส่วนอันนี้ถ้าเอิร์ธจะไม่ผิดรู้สึกว่าจะอันละ10,000 วอนเหมือนกันนะอันหรืออันละ20,000 วอนนั่นแหละประมาณ600 บาทแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นราย6 เดือนนะเขาเขียนให้เอิร์ธ6 มัน เป็นของยี่ห้ออะไรอะอาเลียนอลานอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะคะ นั่นแหละแต่คือสีสวยมากเอิร์ธซื้อมาแบบเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติเป็นน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลอ่อน เดี๋ยวใส่แล้วจะให้ดูกันอีกทีนึงแล้วก็มีอันนี้เป็น1มันนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรเดี๋ยวแกะให้ดูนี่นะคะก็จะเป็นอารมณ์แบบน้ำตาลธรรมชาติกับเทาคือจะซื้อแต่น้ำตาลเทาอ่ะซะส่วนมากนะคะซื้อมา2อันแล้วเขาก็แถมตลับคอนแทคเลนส์มาด้วยซึ่งตลับคอนแทคเลนส์เกาหลีดีดีนะ ดีมากคือไม่หกอ่ะปิดสนิทแล้วไม่หกอ่ะคือของบ้านเราหลายอันบางทีปิดแล้วมันหกไงอันนี้คือไม่หกจริงๆนะคะแล้วก็คู่สุดท้ายนะคะเป็น อันนี้เป็นแบบ7สีมณี7แสงนะคะเป็นคอนแทคเลนส์7สีที่มีอายุ1ปีใช่ไหม ใช่1ปีเป็นแบบโอ้โหยังไม่รู้เลยว่าใส่ออกมาจะเป็นยังไงแต่รู้สึกว่าอยากลองซึ่งอันนี้แพงมากด้วยนะคะรู้สึกจะ 20,000 หรือ 25,000 ประมาณคู่แล้วแบบ 600-700 อ่ะแต่ก็ลองซื้อมาลองดูนะคะ1ปีเขาบอกว่าคุณลุงใจดีมากเขาซื้อทุกอย่างของเขาใช่ไหมคะเขาก็แถมเนี่ยน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์มา2อันแถม ตลับแถมกล่องแถมแบบอันเนี้ยแบบเยอะมากนะคะก็คือประทับใจมากถ้าเกิดใครไปนะเป็นร้านคอนแทคเลนส์ที่อยู่ในอีฮวาค่ะในวัดสันอีฮวาจะมีวัดสันใหญ่อยู่1อัน เข้าไปซื้อได้เลยคุณลุงใจดีมาก ความเก๋ของการซื้อเครื่องสำอางที่เกาหลีนะคะก็คือ เราจะได้ของแถมเป็น tester อย่างบ้าคลั่งนะคะเฮ้ยเดี๋ยว ก็ยอดจุฬาไม่ใช่ ก็ยอดจุฬาของ earthpynn เองมาดูอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เอิร์ธซื้อมาอย่างบ้าคลั่งนี่คือตัวการที่ทำให้กระเป๋าเดินทางของเอิร์ธเต็มที่น้ำหนักเหลือเยอะมากนะคะนั่นก็คือ ผ้าอนามัยค่ะผ้าอนามัยเกาหลีคือถ้าใครได้ดูตอนนี้เกาหลีมีผ้าอนามัยที่เป็นผ้าอนามัยแบบกางเกงอะสำหรับมาเยอะๆแล้วไม่เลอะแน่นอนนะคะซึ่งโชคดีมากคือมัน get one buy one อยู่แบบ2ยี่ห้อแล้วก็ เอิร์ธไปเจอว่ามันมีทั้งหมด3ยี่ห้อเว้ยเอิร์ธก็เลยเหมามาหมดเลยคือ2อันนี้ get one buy one ได้มา เป็นกางเกงคือมันเป็นกางเกงแบบเป็นกางเกงในเลยซื้อมานะคะ2อันแล้วก็มีอันนี้อันนึงเป็นของโซฟีแต่ว่าที่เราชอบคือความผ้าอนามัยเกาหลีอ่ะมันมีความแบบมีความทนมีความแบบดีกาวเขาติดแน่นดีกว่าผ้าอนามัยไทยมากเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน มันติดดีมากค่ะผ้าอนามัยธรรมดาคือเอิร์ธไปถึงเอิร์ธมีประจำเดือนที่นู่นใช่ป่ะเอิร์ธก็เลยซื้อผ้าอนามัยธรรมดามาเว้ยซึ่งแบบ ติดดีมากอ่ะยี่ห้อมันคือยี่ห้อเดียวกับ thai นะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแบบ มันติดดีมากจริงหมดแล้วนะคะกับของที่เอิร์ธซื้อที่เป็นของตัวเองนะไม่นับขนมต่างๆช่างมันปล่อยไปไม่งั้นคลิปนี้จะยาวประมาณ5ชั่วโมงครึ่งได้นะคะเอาเป็นว่ามีแค่นี้ก่อนแต่ว่าแอบแถมของที่เป็นของเพื่อนๆฝากซื้อมาด้วยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างอย่างแรกนะคะอันนี้เป็น Laneige นะคะ Laneige Sleeping Mask ทุกคนน่าจะรู้จักกันขอไม่แกะถุงแล้วกันเนาะแต่ว่าตอนนี้คือเขามีเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ซึ่งคุ้มมากคือเนี่ยซื้อที่ ชื่ออะไรนะ ที่ Lotte Duty Free นะคะ Lotte Duty Free คือมีความถูกกว่าแล้วก็ซื้อเยอะซื้อเป็นดูโอก็จะได้ลดไปอีกนะคะ ก็เลยคุ้มมากนะคะ อันนี้ 2 อันกระปุกใหญ่ Original กระปุกใหญ่กับ Lavender กระปุกเล็กนะคะ รวมกันแค่ 1,500 บาทเอง ที่ตุ๊บจิ๊บฝากซื้อนะคะ เป็นปากกาลายที่เหมือนเออซื้อเมื่อกี้นี้เลยแหละ แต่พี่จิ๊บฝากซื้อหลายลายมากคือแบบน่ารักมาก ราคาเท่ากันนะคะ คือแท่งละ100แบบร้อยต้นๆ105 บาทอะไรอย่างเงี้ย ใครอยากได้ก็ไปดูที่ Line Friend ตามสาขาต่างๆ อันนี้นะคะเป็น cushion ค่ะ เป็น cushion ของ Etude นะคะ เป็นรุ่นคล้ายๆของ Earth คือแต่ว่าสำหรับคนหน้ามันนะ เหมือนกันเลยคือเป็น all day cushion นะคะ any cushion เหมือนที่ thai จะมีขายแล้ว แต่ที่นี่เออซื้อที่ duty free อยู่ที่ราคา 525 บาท แล้วได้แถม refill ด้วยอ่ะ เออ คือดีแล้ว Etude เดี๋ยวนี้มีสีแบบสีแทนสีเข้ม คือคนไทยสามารถใช้ได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีน้องจอย น้องจอยจอยจี้นะคะ ฝากซื้อ Dashing Diva นะคะ ของ Innisfree เป็นแบบอีก2สีที่เอิร์ธก็ไม่ได้ซื้อมานะ เป็นสีแบบว่า เนี่ยมีความ metallic ดำๆชมพูชมพูมีความเก๋ไก๋พี่ไนท์นะคะ พี่ไนท์ภูมินของเรานะคะ ฝากซื้อ จังซัมมุนนะคะ ก็ตัวนี้เป็น cushion ค่ะ cushion เขาก็ดีมากๆเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าแนะนำว่าบ้านเราเนี่ยให้ซื้อเป็นสูตร long wear ปะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือมันจะมีสูตรธรรมดาที่เป็น cushion สูตรธรรมดา กับ cushion สูตร long wear หรือ long lasting นี่แหละจำไม่ได้ ให้ทุกคนซื้อสูตร long wear หรือสูตร long lasting นะคะ เพราะว่าถ้าสูตรธรรมดาเนี่ยมันจะโคตรฉ่ำแบบว่าเดินได้แต่เกาหลีอะขนาดเอิร์ธหน้าแห้งเอิร์ธว่าเดินในเกาหลียังเยิ้มถ้า thai ไม่น่าจะรอด ซึ่งเอิร์ธแนะนำให้ซื้อสูตรนี้นะคะ เอิร์ธอยากได้มากเหมือนกันแต่ว่าตอนที่เอิร์ธไปเนี่ยสีสำหรับเอิร์ธใช้สี medium deep มันหมด ก็เลยได้เป็นสี medium ให้พี่ไนท์มานะคะ อันนี้ราคา 4,200 เอ้ย ราคา 42,000 หรือว่าประมาณ 1,200 ก็โอเคอยู่ แล้วก็พี่ไนท์ฝากซื้อเหมือนเอิร์ธเลย แต่เป็น refill นะคะ ถ้าเกิดใครที่ใช้แล้วชอบก็ซื้อ refill มาอีก <coughs> แล้วก็มีแปรง ดีมากๆ แล้วก็เนี่ยพี่ไนท์ซื้อเยอะก็จะได้แถมมาเหมือนเอิร์ธคือได้แถมเป็นกระเป๋าแล้วก็เป็นตัวลิปมา อย่างสุดท้ายนะคะ ที่เอิร์ธบอกว่าแบบเออรู้สึกเอิร์ธพลาดมากที่เอิร์ธไม่ได้ซื้อคือตอนเนี้ยที่เกาหลีอะ Mid Year Sale เหมือนเราเลย ทุกอย่างเขาขึ้นป้ายเซลล์พวก Chanel Dior Balenciaga ก็ mark down mark down ของเขาคือการลดราคา เขาจะไม่ใช้คำว่าเซลล์เขาบอกเพราะของแบรนด์เขามัน high มันใช้คำว่าเซลล์มันไม่ได้ ต้องใช้คำว่า mark down นะคะ ซึ่ง mark down กันเยอะเวอร์มากนะคะ ซึ่งพี่เจนนะคะ ฝากเอิร์ธที่กระเป๋าใบนี้เพราะนางกลัวหมด เป็น tote bag นะคะของTory Burch นะคะ ซึ่งใน thai ขายราคา 9,900 บาท แต่ว่าที่เกาหลีตอนนี้นะคะ ลด 30% 2 สีคือสีขาวและสีเขียว เหลือ 5,200 บาท ซึ่งมันดีมากเพราะว่าเมื่อวานเอิร์ธแบบขอพี่เจนแกะมาลองใส่เพราะว่าเอิร์ธหิ้วมา2ใบคือมีพี่ฝากซื้อ2อันเมื่อกี้เป็นสีเขียวใช่ไหมแล้วก็มีใบสีขาวแต่ใบสีขาวยังไม่ได้แกะให้ดูแล้วกันเนาะมีใบสีขาวก็ใบละ 5,200 แล้วแบบ2ใบ มันเยอะแล้วมันเทอะทะเอิร์ธเลยขอพี่เจนแบบแกะแล้วก็ใส่ของมาแล้วมันใส่ของได้ดีมากซึ่งเอิร์ธแบบไม่ได้ซื้อมาเว้ยเอิร์ธคิดว่าแบบมันไม่มีซิปอะมันไม่น่าจะไม่ work อะไรเงี้ยแต่พอลองแล้วแบบโคตร work อะเอิร์ธรู้สึกว่าคุ้มมากนะคะแล้วมันเหลือแค่ 5,200 เองคุ้มมากๆเลย อ๋อ หมดแล้วหมดแล้วหมดทุกอย่างแล้วนะคะกับการ ช้อปปิ้งของเกาหลีของเอิร์ธนะคะที่บอกเลยว่า ล้มละลายคือคำนวณตังเนี่ยแค่ของที่ทุกคนฝากซื้อก็ 16,000 แล้วไม่อยากจะนับของตัวเองเลยเกรงกลางคิดอยู่ว่าถ้าบิลบัตรเครดิตมาถึงบ้านเมื่อไหร่เอิร์ธจะแบบต้องอยู่ท่าแบบ แน่ๆแน่ๆเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะ ถ้าชอบนะคะกดไลค์ให้เป็นกำลังใจสำหรับสาวบ้าช็อปคนนี้หน่อยนะคะหรือว่าจะแชร์ต่อหรือว่าจะ subscribe กันก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเอิร์ธจะมีของมาแจกแน่นอนนะคะทั้งใน Twitter นะคะแล้วก็ใน Facebook Fanpage นะคะติดตามกันได้เลยใน IG ก็จะมีแจกนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะจ๊ะ ตอนนี้ต้องรีบไปทำงานแล้วแหละเพราะว่าช็อปเยอะขนาดนี้ไม่มีตังค์แล้วไปแล้วบาย